นี่พี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอเรื่องผู้ชายเนี่ย
โอ้ยนี่แก นี่ฉันอายุมากแล้วนะแกอิจฉาฉันละสิที่ฉันน่ะมีผัวเด็กหน้าตาดีไม่เหมือนแกหรอกที่จนป่านเนี้ยนะแกยังหาผู้ชายไม่ได้สักคน
เอาจริงนะ พี่ก็ไม่ใช่พี่แท้ๆของฉัน แต่เพราะบุญคุณที่แม่เก็บฉันมาเลี้ยงแล้วก็ฝากบ้านหลังเนี้ยไว้ก่อนตายไง
เออฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ยว่าแกก็ไม่ใช่น้องแท้ๆของฉัน ทำไมแม่ก็ถึงไว้ใจฝากให้แกดูแลบ้านให้ฉันเนี่ย ไปเลยนะถ้าแกเหยียบออกไปแล้วแกไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
ฉันไปแน่ แต่ฉันขอเตือนอะไรพี่ไว้อย่างนะ
นี่เข้าไปในบ้านกันนะ
ได้ครับ
ช่วงนี้เราพักที่นี่เนาะ แนนแนนมาเปิดประตูให้พี่หน่อยแล้วแนน
ใจเย็นๆสิพี่ มามาคิดถึงจะแย่แล้วเนี่ย
อืมคิดถึงเหมือนกันเลย คุณน้อง คิดถึงคิดถึงคิดถึง
ใครอะพี่
อ๋อเนี่ยแมทแฟนพี่เอง แมทนี่แนนน้องสาวพี่ แนนสวัสดีพี่เขยสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเข้าบ้านก่อนเถอะพี่
อ่ะไปเข้าบ้าน โอ้ยอะไร
นี่มันอะไรอะพี่พี่คิดอะไรของพี่เนี่ย ไปคบกับเด็กรุ่นน้องตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมฉันไม่รู้ แล้วนี่ยังพามาบ้านอีก นี่ แล้วผู้ชายคนนี้จะไว้ใจได้แค่ไหนเนี่ย บ้านเรามีแต่ผู้หญิงนะพี่ นี่พี่ยังไม่เข็ดอีกเหรอเรื่องผู้ชายเนี่ย
โอ้ยนี่แก นี่ฉันอายุมากแล้วนะแกอิจฉาฉันละสิที่ฉันน่ะมีผัวเด็กหน้าตาดีไม่เหมือนแกหรอกที่จนป่านเนี้ยนะแกยังหาผู้ชายไม่ได้สักคน
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ฉันก็แค่อยากจะเตือนพี่อะ ว่าแฟนใหม่ของพี่อะเขารักพี่จริงไหมเขาจริงใจกับพี่ไหมแล้วมันกี่ครั้งแล้วอะที่พี่ผิดหวังและเสียใจกับความรักที่พี่มีอะ
โอ้ยนี่มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนี่แกเป็นใครเนี่ยมาสอนฉันฉันเดือดร้อนกลับมาพักบ้านแค่สองสามวันเนี่ย โอ้ยนี่ถ้าไม่ใช่น้องเนี่ยฉันตบคว่ำไปแล้ว อารมณ์ดีกลับมาก็อารมณ์เสีย
หงุดหงิด ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่านายอะรักพี่สาวฉันแบบไหน แต่ถ้านายรักพี่สาวฉันจริง ฉันก็จะยินดีด้วย แต่ถ้านายคิดจะมาหวังอย่างอื่น บอกได้เลยนะว่านายคิดผิด เพราะตอนนี้พี่ตุ๊กไม่มีสมบัติอะไรเหลือติดตัวละ แต่ถ้าหวังจะเอาบ้านหลังนี้ไปจำนอง คงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะตอนนี้ บ้านหลังนี้ติดจำนองธนาคารละ
นี่เธอพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย ฉันจริงใจเว้ย
ฉันก็พูดเผื่อไว้ ถ้านายจริงใจ ฉันก็ดีใจด้วย ที่พี่ฉันโชคดีที่มีคนรักเขาจริง
แม็ก คิดอะไรอยู่เหรอใจลอยเชีย
พี่ครับ
หืม
ผมขอถามอะไรพี่หน่อยดิครับ
ได้สิว่ามาเลยจ้ะ
ที่พี่บอกว่าเราจะรอดอะแล้วกลับมาบ้านหลังเนี้ย จะเอาบ้านไปจำนองที่ดินเผื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้เนี่ย พี่หลอกหรือว่าพูดจริงครับ
พูดอะไรอย่างนั้นแม็กนี่บ้านพี่นะ
ก็น้องสาวพี่บอกว่าบ้านนี้มันถูกจำนองอยู่แล้วอะแล้วเราจะรอดได้ไงอะพี่
อีแนนอีตัวดีผีเจาะปากแกมาพูดหรือไงทำไมแกถึงไปพูดกับแม็กอย่างนั้น
นึกไว้แล้วไม่มีผิด นี่ฉันก็แค่พูดลองใจผัวพี่นะ นี่ถึงขนาดต้องรีบไปถามพี่เลยเหรอ
อะไรของแก
พี่ ตาสว่างได้แล้วนะ หัดรักตัวเองบ้างเหอะ นี่พี่หนีหนี้มาฉันรู้นะ แล้วตอนเนี้ยสมบัติพี่ที่เหลือก็มีแค่บ้านหลังนี้แค่นั้นอะ แล้วตอนเนี้ยพี่ก็ไม่มีงานทำพี่จะเลี้ยงผัวเด็กพี่ไปได้สักเท่าไหร่เชียว พอตังค์หมดอะผัวพี่มันก็ทิ้งพี่แล้ว แล้วตอนนั้นอะพี่จะอยู่ไง แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นก็ดีไป แต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ฉันพูด พี่ก็คงได้แต่เสียใจเหมือนเดิมสินะ
ไม่แม็กเขารักฉัน
พี่ คนรักกันอ่ะมันก็ต้องช่วยทำมาหากิน เป็นคู่คิดกันละกันไม่เอาเปรียบกันแม่สอนเรามาแบบนี้นะพี่ แล้วพี่อะเจ็บมาตั้งกี่ครั้งแล้ว พี่รักตัวเองบ้างเถอะฉันขอละ
ฉันเลือกแล้ว แกไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เออ แกอย่าลืมไปจัดการเรื่องบ้านให้ฉันล่ะ
นี่พี่คิดดีแล้วใช่ไหมที่จะทำแบบเนี้ย
ใช่ แกมีหน้าที่ไปจัดการให้ฉันก็ไปจัดการให้ฉันตามที่ฉันบอก
ก็ได้ ถ้าพี่ต้องการแบบนั้นอ่ะ พี่เลือกที่จะไม่เหลืออะไรเองนะ
ถามจริงกันเนาะ อ้าวแนน เป็นยังไง เรียบร้อยไหม
พี่ตุ๊ก นี่เงินก้อนสุดท้าย สิ่งสุดท้ายของชีวิตพี่แล้วนะ จะใช้จ่ายอะไรก็คิดดีๆนะพี่ ยังไงฉันก็จะขอพูดคำเดิม รักตัวเองให้มากๆนะ เพราะฉันอ่ะ ก็จะกลับไปรักตัวเองเหมือนกัน แม่ แม่คงรับรู้แล้วใช่ไหม ว่าพี่ตุ๊กลูกสาวแม่ ต้องการอะไร ฉันคงทำได้เท่านี้แหละ ต่อไปอ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเขาแล้วนะ
ดูสิ อืมเต็มวงเงินเลยอะดอกเบี้ยก็ถูกนะไม่แพงเนาะ นี่แกจะไปไหนเนี่ย
พี่ ฉันก็บอกพี่ไปแล้วนะ ว่าพี่จะไม่เหลืออะไรเลยรวมถึงฉันด้วย
หมายความว่ายังไง แกจะไปไหน
หมดหน้าที่ฉันแล้ว ฉันก็จะออกไปใช้ชีวิตของฉัน พี่กับฉันก็หมดเวรหมดกรรมกันละ บุญคุณที่แม่เลี้ยงฉันมา ฉันก็ชดใช้มามากพอละ ต่อไปนี้ก็กรรมใครกรรมมันแล้วกัน ฉันก็ขอไปรักตัวเอง ส่วนพี่ ก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะ
เออ ไปเลย ไปให้รอดแล้วกันนะ โง่ๆอย่างแกอะ
เอาจริงนะ พี่ก็ไม่ใช่พี่แท้ๆของฉัน แต่เพราะบุญคุณที่แม่เก็บฉันมาเลี้ยง แล้วก็ฝากบ้านหลังเนี้ยไว้ก่อนตายไง
เออ ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ยว่าแกก็ไม่ใช่น้องแท้ๆของฉัน ทำไมแม่ก็ถึงไว้ใจฝากให้แกดูแลบ้านให้ฉันเนี่ย ไปเลยนะ ถ้าแกเหยียบออกไปแล้วแกไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
ฉันไปแน่ แต่ฉันขอเตือนอะไรพี่ไว้อย่างนะ ถ้าวันไหนพี่หมดเงินอ่ะ พี่เตรียมตัวอยู่คนเดียวได้เลย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรีบจัดการให้ค่ะ ค่ะ ไม่ลืมค่ะ ทวงอะไรกันนักกันหนา ทวงเช้าทวงเย็นทวงนั่นแหละ แม็ก จะไปไหน
จะไปทำธุระกับเพื่อนที่กรุงเทพหน่อยอะพี่
ทำไมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย
เอาหน่าพี่ ผมไปแค่สองสามวันเดี๋ยวผมก็กลับมาแล้ว
นี่แม็กจะทิ้งพี่เหรอ
นี่พี่ คนเรามันก็ต้องเอาตัวรอดว่ะ ตอนนี้เงินพี่หมดแล้วอ่ะ ผมจะอยู่ไปทำไมอ่ะ
แม็ก ไม่นะ อย่าทิ้งพี่ไปพี่
พี่อะไรพี่เนี่ย
แม็ก อย่าทิ้งพี่ไป พี่รักแม็กนะ แม็ก แม็ก อย่าทิ้งพี่ไป แม็ก
พี่คิดอะไรของพี่เนี่ย ไปคบกับเด็กรุ่นน้องตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมฉันไม่รู้ พี่ ตาสว่างได้แล้วนะ หัดรักตัวเองบ้างเหอะ แล้วตอนเนี้ยสมบัติพี่ที่เหลือก็มีแค่บ้านหลังนี้แค่นั้นน่ะ แล้วตอนเนี้ย พี่ก็ไม่มีงานทำพี่จะเลี้ยงผัวเด็กพี่ไปได้สักเท่าไหร่เชียว พอตังค์หมดอ่ะผัวพี่มันก็ทิ้งพี่แล้ว แล้วตอนนั้นอ่ะพี่จะอยู่ไง พี่รักตัวเองบ้างเถอะฉันขอละพี่เลือกที่จะไม่เหลืออะไรเองนะ ฉันไปแน่ แต่ฉันขอเตือนอะไรพี่ไว้อย่างนะ ถ้าวันไหนพี่หมดเงินอ่ะ พี่เตรียมตัวอยู่คนเดียวได้เลย
พี่ขอโทษ แม่ หนูขอโทษ
ไม่ได้ฟังใช่ไหมเนี่ยน้องไอ้เฟิร์นอะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ แกจำคนผิดแล้ว
แหมทำไมจำไม่ได้เห็นเคยวิ่งเล่นกันตั้งแต่เด็ก
หยุดพูดได้แล้ว เราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย อย่ามาพูดอะไรมั่วซั่วนะ
เฮ้ย แล้วนี่แกจะทำอะไรแฟนฉัน เฮ้ยอยากจะมีแฟนสวยๆอย่างนั้นเหรอ มองให้มันต่ำๆไว้บ้างนะ จะได้ไม่ต้องมาเมื่อยคอแหงนมองสูงๆอ่ะ เหมือนกับอะไรนะ หมามองเครื่องบินไง <laughs>
เดี๋ยวฟ้ารบกวนพวกคุณสองคนพาคุณกรณ์ไปดูรถหน่อยนะคะ
เออฟ้าครับ ผมว่ารถคันก่อนผมก็ยังขับได้ดีอยู่นะครับผมไม่เคยอยากได้อะไรจากฟ้าเลยอะครับ
นี่แกบ้าหรือเปล่าพี่กรณ์คนจะซื้อรถให้ฟรีๆก็ดันไม่เอา
ชื่นใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่กรณ์มานั่งกินอะไรอยู่ตรงนี้ กลิ่นมันเหม็นฟุ้งไปหมดเนี่ย
ไม่ไม่กินหรอกครับคุณนนท์วันนี้แฟนผมทำสลัดมาให้
เอาดีๆ เนี่ย สลัดผักหรือว่า ส้มตำปลาร้ากันแน่พี่เหม็นมากอะ พี่ก็ไปบอกแฟนพี่นะ ว่าหาอาหารที่มันดีๆ มีประโยชน์หน่อย กินแต่ผักกินแต่หญ้าแบบเนี้ย แล้วจะเอาสมองที่ไหนมาคิดงาน
ดูถูกคนเก่งจริงๆเลยผู้จัดการคนใหม่เนี่ย สลัดอร่อยจะตาย กินไม่เป็นไงนะ อืม
คุณฟ้าคะ คุณฟ้าเห็น รถเบนซ์คันสีดำที่จอดอยู่ตรงนั้นไหมคะ รถของฉันเองแหละค่ะ พอดีแฟนฉันเพิ่งเปลี่ยนรถใหม่อ่ะ ก็เลยให้คันนี้มาขับ แต่ว่ายังขับไม่ค่อยชินเลยอะค่ะ ดูสิ จอดเบี้ยวไปนิดนึงอะ
แฟนคุณฟางนี่ใจดีจังเลยนะคะเอ่อว่าแต่คุณฟางนัดฟ้ามาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ คืออย่างนี้ค่ะ ฟางเห็นว่าคุณฟ้าเพิ่งเปิดตัวธุรกิจใหม่ เลยอยากจะขอลงทุนด้วยอะค่ะ ได้ไหมคะ
ดีเลยค่ะ ถ้าได้สาวสังคมสวยๆอย่างคุณฟางมาเป็น partner ให้ ฟ้าว่าธุรกิจของฟ้าคงไปได้ดีแน่ๆเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามานัดคุยแบบจริงจังอีกรอบดีไหมคะ จะได้ชวนคุณนนท์มาด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เอองั้นเดี๋ยววันนี้ฟางขอตัวก่อนนะคะ พอดีมีธุระค่ะ
คุณฟางไม่สั่งอะไรทานก่อนเหรอคะ
ไม่ดีกว่าค่ะ พอดีไดเอทอยู่
เบื่ออาหารอิตาเลียนนะครับ ครับ ไปเจอกันครับ <laughs> ผมรู้แล้วล่ะครับพี่กรณ์ว่าทำไมพี่ถึงต้องรีบกลับบ้านอะ เพราะว่า รถมันเก่านี่เอง
โหคุณนนท์เห็นเก่าๆแบบนี้นะผมขับไปทั่วประเทศไทยมาแล้วนะครับ แล้วนี่คุณนนท์ยังไม่กลับบ้านเลยฮะ
ยังครับรถผมอะเหยียบคันเร่งทีเดียวก็ถึงบ้านแล้วพี่ เกิดมาจนอะมันก็ลำบากอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะ ไม่มีบุญได้ขับรถยุโรปหรูๆ ก็ขับรถญี่ปุ่นเก่าๆอย่างนี้ไปก่อนนะพี่ ไปไปไปรีบกลับบ้านเถอะเดี๋ยวจะเย็นพอดีเออแล้ว ระวังด้วยนะครับพี่ เต่าจะกัดยางขาด
อ๋อ ครับ ไปกลับบ้านเรากันเถอะ ไอ้แก่ของพ่อ
นะคะนนท์เงินแค่ไม่กี่ล้านหรอก
ก็แล้วทำไมคุณไม่ใช้เงินเก็บของคุณเล่า ไหนคุณบอกว่าเงินเก็บตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่เหรอ
เงินเก็บก็คือเงินเก็บค่ะ ฟางก็แค่อยากมีธุรกิจร่วมกันกับคุณน่ะ แค่นี้ก็ให้ฟางไม่ได้อะ
ผมแค่แปลกใจนะฟางว่าคุณจะหาเรื่องเหนื่อยทำไม ทุกวันนี้แค่กินดอกเบี้ยของแบงก์อะ ก็สบายอยู่แล้วอะ
ไม่รู้แหละพรุ่งนี้ฟางนัดหุ้นส่วนไว้แล้ว นี่ค่ะเอกสารสัญญา ถ่ายซีล็อกเตรียมไว้ให้ฟางด้วย
คุณเอาออกไปให้ลูกน้องผมถ่ายแล้วกัน เดี๋ยวผมตามไป
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย มันในฟางใช่ไหมเนี่ยน้องไอ้เฟิร์นอะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ แกจำคนผิดแล้ว
แหมทำไมจำไม่ได้เห็นเคยวิ่งเล่นตั้งแต่เด็ก วิ่งแก่พาแล้วอยู่หน้าบ้านพี่อะไหมทำไมจำไม่ได้
หยุดพูดได้แล้ว เราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อยอย่ามาพูดอะไรมั่วซั่วนะ
เฮ้ย แล้วนี่แกจะทำอะไรแฟนฉัน เฮ้ยอยากจะมีแฟนสวยๆอย่างนั้นเหรอ มองให้มันต่ำๆไว้บ้างนะ จะได้ไม่ต้องมาเมื่อยคอแหงนมองสูงๆอ่ะ เหมือนกับอะไรนะ หมามองเครื่องบินไง <laughs> ไปไปกันเถอะ
เฮ้ยฟางเอ้ย สมแล้วที่คนแถวบ้านเขาด่าเองว่าเป็นคนทิ้งพ่อทิ้งแม่เนี่ย ที่แท้ก็มาหลงผู้ชายรวยนี่เอง
มีอะไรอ่ะพี่
ไอ้รถเบนซ์สีดำอ่ะของน้องป่ะ
อืมของหนูเองอ่ะมีอะไรอ่ะ
มันจอดขวางหน้าบ้านคนอื่นเขา เอาอย่างนี้ เอามาห้าสิบบาทเดี๋ยวพี่จะไปเคลียร์ค่าจอดให้
โอ้ยหนูไม่มีหรอกห้าสิบบาทอ่ะ ขอจอดอีกแค่คืนเดียวนะ
อะไรวะขับรถหรูๆแต่ไม่มีปัญญาจ่ายค่าจอดเขาเนี่ยนะ ระวังเถอะมันจะโดนขูดเอานะเว้ย
ให้กูได้เป็นเมียนนท์ก่อนเถอะกูจะซื้อบ้านหลังนั้นเอาไว้จอดรถกูคนเดียวเลย คอยดู เข้าห้องดีกว่า เดี๋ยวเจ้าของห้องมันมาเก็บค่าเช่าอีก
ฉันให้คุณลงหุ้นสองล้านก่อนนะคะ ถ้าคิดว่าไปได้ดีเนี่ยค่อยมาลงหุ้นเพิ่มทีหลังก็ได้ค่ะ
โอ้ยเงินแค่เนี้ยคุณนนท์เขาไม่ติดหรอกค่ะบ้านคุณนนท์อ่ะเขารวยมหาศาลเงินลงทุนแค่สองล้านอ่ะ สบายมากค่ะ
เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ
อะไร อะไรกันเงินแค่สองล้านคนรวยๆแบบคุณไม่มีได้ไงอ่ะ
ก็เงินแค่สองล้านผู้หญิงรวยๆแบบคุณไม่มีได้ยังไง
โอเคโอเค เดี๋ยวฟางไปถอนเงินเก็บมาก็ได้ แต่วันนี้ไหนๆเราก็มาแล้วว่า คุณอย่าทำให้เราเสียหน้าสิคะ
ผมมีเงินสดไม่ถึงสองล้านหรอก ถ้าคุณอยากทำธุรกิจนี้จริงๆนู่น คุณก็ไปเอารถที่ผมให้คุณเอาไปขายซะ
เรื่องอะไรอ่ะคุณให้ฉันมาแล้วจะขายได้ยังไง
ไม่ขายก็กลับ แล้วคุณก็เอาเงินของคุณอะมาลงทุนเองแล้วกัน
เออ ก็ได้ค่ะขายก็ขายแต่เดี๋ยวฟางขอเข้าไปเลื่อนนัดเขาก่อนนะ คุณฟ้าคะ คือ เราไม่มีเงินสดวันนี้อะค่ะ พอดีเบิกไม่ทันอะ เลยอยากจะขอเลื่อนนัดไปก่อนนะคะ
เอาจริงๆนะครับ เงินผมไม่พอครับ ก็เลยกะว่าจะเอารถเบนซ์สีดำที่ฟางเขาใช้อยู่ไปขาย แล้วได้เงินมาเมื่อไหร่แล้วค่อยทำสัญญากันไหมครับ
นี่ พวกคุณจะขายรถที่ฟางขับอยู่เหรอคะ ขายเท่าไหร่อะคะ เดี๋ยวฟ้าซื้อต่อเองค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ คือฟ้าอยากจะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดแฟนนะคะ คือตอนแรกว่าจะซื้อมือหนึ่งให้เขาตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ว่าเขาไม่เอา ถ้าเป็นรถมือสองนี่เขาอาจจะชอบก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฟ้าขอโทรหาเขาให้มาดูรถก่อนนะคะ ถ้าเขาถูกใจก็จะได้ซื้อต่อพวกคุณวันนี้เลย สักครู่นะคะ
เฮ้ย พี่กรณ์โห ขยันจริงๆเลย ว่างๆอย่างนี้ยังมารับจ็อบร้านอาหารแบบนี้ด้วยเหรอพี่ ชีวิตต้องสู้จริงๆเลยนะ หิวไหมล่ะพี่ มา เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าว
ไม่เป็นไรครับคุณนนท์พอดีผมนัดแฟนเอาไว้ครับ
อ้าว นี่แฟนก็เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่นี่เหรอโหยดีจังเลยเนาะชวนกันทำร้านอาหารประหยัดค่าข้าวได้เยอะเลยอะ
กรณ์คะ
หืม
ฟ้าว่าจะซื้อรถให้กรณ์นะคะ ฟ้าเห็นกรณ์ขับรถคันเก่ามานานแล้วเลยอยากจะให้เปลี่ยนใหม่บ้างค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวฟ้ารบกวนพวกคุณสองคนพาคุณกรณ์ไปดูรถหน่อยนะคะ
เออฟ้าครับ ผมว่ารถคันเก่าของผมก็ยังขับได้ดีอยู่นะครับผมไม่เคยอยากได้อะไรจากฟ้าเลยอะครับแค่ทุกวันนี้คุณฟ้ารักคนจนๆเหมือนผม แค่นี้ผมก็มีความสุขมากแล้วครับ
นี่แกบ้าหรือเปล่าพี่กรณ์คนจะซื้อรถให้ฟรีๆก็ดันไม่เอา
โอ้ ก็ฉันไม่ได้มีนิสัยหลอกลวงหรือว่าสร้างภาพหลอกตัวเองให้หรูเหมือนแกนี่
ถ้าแกไม่ซื้อรถคันนี้แล้วฉันจะเอาเงินไหนไปลงทุนล่ะไอ้บ้า
คุณนนท์ คุณนนท์เที่ยวด่าคนอื่นเขาไปทั่วว่าไม่มีสมองผมว่าคุณนนท์นั่นแหละครับไม่มีสมองปล่อยให้นางฟางมันหลอกอยู่ได้
หมายความว่ายังไงเหรอครับ
ก็นางฟางมันเด็กบ้านเดียวกับผม มันหลอกให้พ่อแม่เอาที่นาไปขายแล้วเอาเงินไปทุบหน้าใหม่ที่เกาหลีอะครับ ทุกวันนี้ยังอยู่ห้องเช่าเดือนละไม่ถึงพันเลยเดือนที่แล้วจ่ายเขาหรือยัง
เสียเวลาจริงๆเลยอะกับพวกไฮโซจอมปลอม ไปกันเถอะค่ะพี่กรณ์
ครับ
อะไรวะเนี่ยนี่กูเข้าใจผิดไปหมดเลยเหรอเนี่ย ฮะไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย จนแล้วไม่เจียมเป็นคนจนแล้วเสือกทำตัวรวย
แกนี่มันโง่อย่างที่พี่กรณ์ว่าจริงๆด้วย ดูคนแค่เปลือกนอกคนจนคนรวยก็ดูไม่ออก ขำว่ะ รวยแต่โง่ฉันไม่มีวันเอาแกทำผัวหรอก
กูก็ไม่มีวันเอามึงทำเมียเหมือนกัน อยากจะไปไหนก็ไปเลยไป ไป บ้าเอ้ยเดี๋ยว
ว่าไงคะคุณนนท์
กุญแจรถฉัน เอามาสิ
โอ้ย